สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นบุญรวีตีข่าวซึ่งต่อมาจากรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้ามืด นี่ก็เป็นช่วงที่สองครับแต่ท่านจะไปชมข่าวทะลุไมค์เนี่ยเยอะแยะ แต่ว่ารายการบุญรวีตีข่าวเป็นรายการใหม่ก็เพิ่งจะเริ่มสะสมประดาแฟนคลับทั้งหลายก็ จะไม่ให้พลาดรายการนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็คือกดติดตามครับท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสำคัญ เรื่องของโควิดวันนี้น่าตกใจ น่าตกใจสามวันที่ผ่านมาในเก้าร้อยกว่าเก้าร้อยกว่า เมื่อวานนี้ก็พันกว่าครับ พันกว่าคน พอมาวันนี้เนี่ยขยับขึ้นไปอีก ตายบันไดคนป่วยขึ้นไปอีกถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน อย่างที่สบคเขาแถลงไว้ก่อนเที่ยง มันน่าตกใจครับ มันน่าตกใจ จากการบริหารราชการแบบเฮงซวยหรือว่าแบบหน่อมแนมแบบรัฐบาลชุดนี้ ไม่ใช่ไม่อยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจแต่มันให้กำลังใจไม่ลงครับ กลัวกลัวลนลานเลยถึงขนาดไปพ่น ยาฆ่าเชื้อที่ทำเนียบ กลัวจะติดเหมือนกันกลัวจะตายเหมือนกัน พี่น้องประชาชนเขาก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่กลัว แต่ในชีวิตประจำวันในอย่างสงกรานต์น่ะปีละครั้งปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ไม่ได้ฉลองสงกรานต์กัน ปีนี้ก็แทนที่จะได้ฉลองกัน ก็มีปัญหา พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเตรียมเข้าของไว้หมดที่จะค้าขายที่จะพอหารายได้ในช่วงสงกรานต์ ก็เลยต้องเก็บ เน่าเสียไปหมดครับ เน่าเสียไปหมดไอ้ส่วนที่มันยังพอขายได้ตามจังหวัดท่องเที่ยวตามชายทะเลที่บางแสนที่เกาะช้างอะไรเนี่ยก็พอมีบ้าง เขาบอกเขาไม่กลัวแล้ว เขาไม่กลัวแล้วเพราะปีที่แล้วก็ไม่ได้เที่ยวปีนี้เป็นอะไรก็เป็นกันมาก็เลยแห่แหนกันไปมาก แต่บางจังหวัดก็กลัวครับ กลัว กลัวว่าจะมีติดเงียบเหงาเป่าสากไปทั้งเมืองเลย จังหวัดนครราชสีมาวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ดูตามในเมืองต่างๆ ในถนนหลายสายในเขตเทศบาลมหานครของนครราชสีมา เงียบครับ รถวิ่งแทบจะแทบจะนับคันได้เลย น่าแทบจะนับคันได้ในหนึ่งนาทีเนี่ย วิ่งถึงสิบคันหรือเปล่า วิ่งสักห้าคันไหม ผมไปนั่งสังเกตการวันนี้ ตกใจครับ เพราะ คลัสเตอร์มันเกิด ที่ร้านหมูกระทะ แล้วก็ย้ายแยกกันไปมากมายหลายอำเภอ ก็น่าเห็นใจน่าตกใจเหมือนกับเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่โอ้โหมโหฬารบานระทึกเลย นี่ก็คือ เรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นในบ้านเราจะมีความหวังอะไรไหม จะมีความหวังอะไรไหม คือฉีดยาเวลาเนี้ย วัคซีนที่มาฉีดเนี่ย หลายคนก็รู้กันหมดแล้วว่ามันไม่มีคุณภาพแต่ดันเสือกซื้อมาจากจีน ไอชิโนแวคเนี่ย ผมพูดไว้นานแล้วเกือบสองเดือนถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆของรายการข่าวทะลุไมค์ จะรู้ เขาบอกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่เราก็ยังดันไปซื้อ ผมก็สงสัยว่าที่ซื้อเพราะว่ามันเป็นของคนไทยมีหุ้นหรือเปล่า เจ้าสัว ซี พี มีหุ้นหรือเปล่าที่จะต้องไปอุดหนุนกัน ผมไม่รู้เรื่องนี้แต่ซื้อเข้ามาเนี่ย ซื้อไม่มากก็จริง เวลานี้ฉีดไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปดูกัมพูชาสิครับข่าววันนี้กระทรวงสาธารณสุขของกัมพูชา ได้ออกแถลงว่านับตั้งแต่เริ่มฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถึงปัจจุบันมีผู้เข้ารับการฉีดมากกว่าหนึ่งล้านคนจากจำนวนประชากรทั้งหมดสิบหกล้านห้าแสนคน บ้านเขามีประชากรสิบหกล้านกว่าคน เขาฉีดไปล้านหนึ่งแล้ว ของเรามีประชากรเท่าไหร่หกสิบหกกว่าหกสิบเจ็ดล้านคนตัวเลขกลมๆเราฉีดไปได้แค่ห้าแสนหกแสนคน ยังไม่ถึงล้านเลย มังงูมังงาราอยู่นั่นแหละครับ เขาบอกว่าเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนฉีดวัคซีนสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มอบเงินห้าล้านเรียวกัมพูชา ได้มอบเงินห้าล้านเหรียญเป็นเงินประมาณ สามแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาทให้แก่ผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นคนที่หนึ่งล้านครับ นี่เขาฉลาด เอามาเลยมาฉีดกันแต่ถ้านับแล้วใครเป็นคนที่หนึ่งล้านคุณเอาเงินไปเลยสามล้านแปด สามล้านแปด คนก็เฮโลเข้ามาฉีดสิครับ เฮโลอยากได้แต่ตังค์ แต่ในเมืองไทยนี่ไม่มีแล้วครับ วัคซีนไม่พอฉีดรอโดสสองกันอยู่เข้ามาเมื่อสองสามวันมาแล้ว ตอนนี้ก็ระดมก็จะฉีดได้สักเท่าไหร่ เมื่อเราฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้เต็มที่เนี่ย มันก็พังภาพไม่ว่าจะวิกฤตการท่องเที่ยวที่หวังว่ามันจะเปิดการท่องเที่ยวได้นี่มันปิดสนิทแล้ว หลังจากติดโควิดครั้งที่สาม รัฐบาลเคยบอกว่า ครั้งที่สองก็ก็น่าจะสุดท้ายแล้วแล้วมันก็มาครั้งที่สามเพราะความบกพร่องของรัฐบาล รัฐบาลบกพร่องอีกครับ บกพร่องอีกล่าสุดเมื่อวานนี้ที่สนามมวยที่จังหวัดสงขลา นะแม่ทัพไปนั่งกระเดอกระดาไปนั่งอ่ะ ปั้นจิ้มปั้นเจอแล้วก็ติดโควิดจากสนามมวยอีกแล้วครับ เฮ้ยเว้ยมันเป็นยังไงกันล่ะนี่ เป็นยังไงกันล่ะนี่ นอกจากติดที่สถานบันเทิงในซอยทองหล่อไปติดภาคใต้ที่ปากใต้อีก โดยการไปเปิดการชกมวย นี่คือความบกพร่องที่ให้อภัยกันไม่ได้ ต้องรับผิดชอบครับ ขนาดญี่ปุ่นเนี่ย รัฐมนตรีของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยลูกน้องไปนั่งกินเหล้าแล้วไปติดโควิดเขายังต้องขอให้หักเงินเดือนเขาเองเลย นี่คือความหน้าบางคือความมีจริยธรรมของนักการเมืองในญี่ปุ่นหรือในประเทศหลายๆประเทศที่เขาเป็นเสรีประชาธิปไตย แต่ประเทศข้างประเทศลาวนี่อย่างหนาตราช้างจริงๆหรือเปล่าไหนไปคิดกันดูก่อนแล้วกัน วันนี้ครับ ก็คุยเรื่องนี้ว่าวันนี้มันติดมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบสาม คน แล้วพรุ่งนี้ยังไงผมไม่รู้ ไม่รู้ ผมพูดตอนเช้า นี่คือการติดเมื่อวานไม่ใช่วันนี้ผมพูดเมื่อในตอนเช้าวันที่สิบหก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยติดเมื่อวันที่สิบห้าครับ ติดเมื่อวันที่สิบห้าวันนี้วันที่สิบห้ายังไม่ถึงสิบหกพรุ่งนี้สิบหกจะติดเท่าไหร่ไม่รู้ จะติดเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตัวเลขที่วันนี้แถลงมา คือมันติดตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมแล้วเขามาแถลงก่อนเที่ยงวันนี้ใช่ไหมใช่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม คน น่ากลัว น่ากลัวและใครจะตายเป็นคนแรกครับ สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย มันตายกันเยอะถึง หนึ่งแสนสามหมื่น เกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะครับ ตายเกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น คน แต่เมืองไทยเนี่ยใครจะเป็นคนแรก มันลงปอดเมื่อไหร่ก็เสร็จ เสร็จมากองดองนะผมว่างั้นก็แล้วกัน เอาละวันนี้ จะคุยเรื่องสามนิ้ว คุยเรื่องคณะราษฎร มีไปกันหลายคนแล้วครับ ไม่ใช่เธอไม่สู้หล่อนไม่สู้ ลูกลูกไม่สู้เขาสู้ แต่เมื่อสู้ อัยการส่งขึ้นศาล เขากลัวเขาไม่ได้ประกัน ก็ไปนั่งจ่อมอยู่ในคุก ไอ้เรื่องจะสู้ไปสู้ยังไงในคุก ไปสู้ยังไง ผมสงสารอานนท์สงสารไม้สงสารพันลิตร เพนกวิน โอกาสออกไปสู้ไม่มีทางต้องให้คดีจบก่อนผู้คนก็สงสารถึงขนาดเขาต้องยอมประท้วงโดยการอด โอกาสจะเป็นตายเนี่ยมันก็มีมากกว่า จะเข้าสอบก็สอบไม่ได้ อาจจะขาดสถานะของความเป็นนักศึกษา พ่อแม่ญาติพี่น้องก็เป็นห่วง จานิวไปไม่มีใครด่าจานิวบอกไปเลยรีบไปรีบไป รีบไปครับ พอมาวันนี้จานิว ก็ได้ โพสต์ข้อความมาว่าเขาสบายดี มีคนตามจานิวไปอีกหลายคนแต่ผมยังไม่เปิดเผยณที่นี้ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปรับ ที่ไปไม่ได้แพ้นะเว้ย แต่ไปเพื่อที่จะกลับมาสู้ยังไง เพื่อจะกลับมาสู้ เพราะน้องๆพวกนี้อายุอย่างน้อยยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่า ในขณะที่รัฐบาลคุณประยุทธ์ก็ดีคุณประประวิตรก็ดีอนุพงศ์ก็ดีอายุเท่าไหร่แล้ว สิบปียี่สิบปีก็ไม่สายเกินไป ธนาธรถูกห้ามเล่นการเมืองสิบปีวันนี้ธนาธรอายุสี่สิบสองอีกสิบปีก็ห้าสิบสอง อีกยี่สิบปีก็หกสิบสองแค่นั้น แต่ประวิตรวงษ์สุวรรณอีกยี่สิบปีก็เกือบร้อย ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ครับ คนรุ่นใหม่เขาเป็นประชาธิปไตยเขาอยากจะสู้เพื่อนำระบอบประชาธิปไตยกลับมา และ เขาก็จะทำลายระบอบประยุทธ์เพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน ไอ้ระบอบประยุทธ์นี่แหละครับที่ต่างชาติเขารังเกียจ เขาคว่ำบาตรตัด จี เอส พี กันหลายประเทศสหรัฐอเมริกายูโรยุโรปเราถึงหาวัคซีนโควิดไม่ได้ยังไง ถ้าเราไปซื้อในนามรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากให้ขาย ต้องให้เอกชนไป แต่ถ้าเราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยเนี่ย มันง่ายมันขอกันได้เขาอาจจะให้คุณฟรีก็ได้ ผมเสนอแนะไปถ้าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยพูดกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐพูดกับ สหภาพยุโรปเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนไทยเพราะคนไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่ตอนนี้ก้าวหน้าเป็นด้อยพัฒนาไปแล้ว ผมถึงบอกว่ามีข้าวเอาข้าวไปแลกวัคซีนมานะข้าวเก็บไว้ขายไม่ได้ราคาขอหน่อยเธอช่วยคนไทยเอาไปแลก แต่รัฐบาลนี้กล้าพูดกับเขาไหมไม่กล้า ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขาก็ย้อนกลับมาว่าคุณเนี่ย คุกคามสิทธิเสรีภาพ เหมือนกับสหประชาชาติ ยู เอ็น เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าละอาย เขาพูดออกมาอย่างเนี้ย แล้วเราจะมีหน้าไปขอเอาข้าวไปแลกกับวัคซีนเหรอ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย แน่นอนมันมีทางเป็นไปได้ที่เขาจะช่วยเหลือเรา ถามว่ามันเป็นประชาธิปไตยจริงไหมตอนนี้ มันเป็นประชาธิปไตยลวงโลกครับ มันเป็นแค่สลึงเดียวยี่สิบห้าสตางค์ไม่ใช่เต็มร้อย ประชาชนไม่ได้มีอำนาจในการเลือกสส สามปอเนี่ยเลือก สมาชิกรัฐสภาได้สองร้อยห้าสิบคน ประชากร สี่ห้าสิบล้านหกสิบเจ็ดล้านคนเอาเลือก มีคนมาเลือกเอา มีสิทธิ์เลือกตั้งสี่ห้าสิบล้านคน สี่ห้าสิบล้านคนเลือกสสได้ห้าร้อยคนแต่ คณะผู้สืบทอดอำนาจสามปอ เลือกได้ครึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบรวมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วไปยกมือเลือกนายก นี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ อ่ะเข้าเรื่องกันเลย จานิวเคลื่อนไหวแล้วครับซุ่มเงียบออกนอกประเทศไปอยู่เมืองทะเลทราย บอกให้ฟังก็ได้อยู่ดูไบ และเตรียมที่จะหาประเทศที่สามไปเรียนต่อ กำลังจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาครับรอนิดนึง ให้โควิดมันซาก่อน ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจานิวนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแนวร่วมม็อบสามนิ้วซึ่งเดินทางออกนอกประเทศเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ได้โพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก ว่าสุขสันต์วันมหาสงกรานต์ปีใหม่ของไทยครับ ที่ไปเอามาจากอินเดีย แต่มันก็เป็นเทศกาลสำคัญสำหรับคนไทยไปจนเหมือนอยู่ในสายเลือด สงกรานต์ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ไม่สามารถเล่นสาดน้ำกันได้จากที่หลายคนตั้งเป้าไว้ว่ายังต่ำก็จะกลับมาเล่นน้ำได้ ใครเป็นผู้ประกอบการก็หวังจะให้บรรยากาศการท่องเที่ยวมาทันสงกรานต์แต่ก็แทบจะพังทลาย เพราะจู่ๆก็มีสถานการณ์ระบาดระลอกที่สาม ตอนระลอกที่สองรัฐบาลเฮงซวยมันว่าไง มันบอกระลอกใหม่จะไม่มีแล้วระลอกที่สองล่าสุดก็ยังดันมีระลอกที่สาม จานิวได้โพสต์อย่างนี้ครับ จาก ดูไบเมืองทะเลทราย บอกว่าสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ซึ่งสำหรับประชาชนอย่างเราๆก็ระมัดระวังกันตลอดที่ผ่านมาก็ล้วนมาจากความบกพร่องของรัฐบาล และต้นตอจากสถานที่ของผู้หลากมากดี มีเงินเที่ยวที่หรูๆแต่ผลกระทบมาตกที่ประชาชน จานิวบอกว่าขอให้ทุกท่านอย่าได้วิตกประสาทแดกไปกับโควิด ผมมาอยู่เมืองทะเลทรายแต่ละวันมีแต่คนติดโควิดเป็นพันคนเหมือนกัน คนเป็น น้อยก็กักตัว คนเป็นมากก็รักษา คนปกติก็ใช้ชีวิตปกติอย่างระมัดระวังเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆมันก็จบ ไม่เห็นจะต้องไปทำให้ชีวิต ต้องกระทบกับความเดือดร้อน ก่อนหน้านี้สุรวิทย์ศิรวิทย์หรือจานิว ได้โพสต์ข้อความ บอกว่าขอกล่าวคำว่ารอมฎอนการีมแก่เพื่อนสนิทมิตรสหายชาวมุสลิมทุกคนทุกท่าน เนื่องในโอกาสเข้าสู่เดือนสำคัญแห่งการถือศีลอด ตัวผมเองแม้ไม่ใช่ชาวมุสลิม แต่ปัจจุบันมาพำนักในเมืองมุสลิมเป็นรัฐมุสลิมทำให้ปีนี้ต้องมีปฏิบัติพิเศษแตกต่างจากตอนที่อยู่เมืองไทย เมืองทะเลทรายก็ต้องปฏิบัติตามนั้นจะกินจะอยู่จะอะไรต้องแอบต้องอะไรในในในช่วงรอมฎอนนี่นะครับ เขาก็โพสต์มายาวนะ นี่ก็เป็น จานิวศิรวิทย์ครับ ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์ซึ่งไปแล้วไปแล้ว อยู่ไม่ได้ คนนี้แหละครับที่โดนตีสลบที่ถนนรามอินทรา แล้วก็คนจ้องจะฆ่าเขาจ้องจะทำร้ายเขาทำร้ายเขายังมีอีกหลายคนครับ ที่จะโดนอย่างนี้ บางคนท่านอาจไม่รู้จักแต่เขาเป็นนักสู้ เขาก็ไปแล้วหลายคน และก็จะมีตามไปอีกมีแต่ในคุกที่ไปไหนไม่ได้ ใครจะใจถึงจะกล้าไปอะไรยังไงเนี่ย มีครับแต่ผมไม่ได้ไม่เล่าให้ท่านฟังแต่วันนี้เล่าเรื่องของคุณศิรวิทย์ให้ฟังว่า เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเขาก็ตอบกลับมาในช่วงสงกรานต์ ก็ไม่มีใครว่าเขา แต่เขาพร้อมจะกลับมาสู้เขาพร้อมจะกลับมาสู้ วันเวลายังมีอีกเด็กพวกนี้อายุยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าครับบ้านเมืองต้องฝากไว้กับเด็กพวกนี้ หนี้สินต่างๆที่รัฐบาลทำไว้นี่ต้องฝากกับเด็กพวกนี้ หนี้สาธารณะเวลานี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่ครัวเรือนหนี้สาธารณะพุ่งลวดไป เรียกว่าน่าจะสิบล้านล้าน ไปดูประเทศใกล้เคียงกับเราประเทศสปป.ลาวเขาได้นายกใหม่ วันแรกที่เขาเข้ามาทำหน้าที่เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาเนี่ย จะต้องใช้หนี้สาธารณะที่มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุด และปราบคอร์รัปชัน เรามาคิดถึงบ้านเรามีไหมเราว่าปราบคอร์รัปชันก็ยังไม่เห็นเอาอะไรได้เลยหนี้สาธารณะพุ่งเอาใช้เงินพุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอาแต่ในประเทศสปป.ลาวเนี่ยนายกเข้ามาใหม่เขาตั้งเป้าเลยว่าต้องปราบคอร์รัปชันและต้อง ใช้หนี้สาธารณะให้มันลดลงมาลดลงมาจะได้พัฒนาประเทศได้ นี่คือเรื่องราวที่ใกล้บ้านและเอามาเล่าให้ท่านฟัง กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการ บุญรวีตีข่าวช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามท่านจะไม่ได้พลาดบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ